เบลล่าเปิดใจทำงานหนักไม่มีเวลาให้กับคนที่เรารักสำหรับนางเอกสุดฮอตอย่างเบลล่าราณีแคมเปนที่มีแฟนคลับคอยติดตามและ support อยู่ตลอดเวลาหลังประกาศว่าตัวเองโสดก็มีหลายคนต่างคอยให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องล่าสุดสาวเบลล่าได้ออกมาเปิดใจถึงข้อเสียของตนเองว่ามีอยู่ 3 ข้อ ข้อแรกเหมือนจะเป็นคนดีตลอดเวลาคึกคักมาก คือนอนไม่หลับทั้งการทำงานและการใช้ชีวิต ก็อยากจะปรับสมดุลของตนเองให้ดีพอ ข้อ 2 เป็นคนเสียดายโอกาสในการทำงานอะไรเข้ามาก็รับหมดอยากทำหมด ให้เวลากับการทำงานมากเกินไป จึงไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนที่เรารักและครอบครัว รวมถึงกิจกรรมที่ชอบด้วย นี่ก็เป็นเป้าหมายในปีหน้าที่เบลล่าเธออยากจะทำแต่แฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะ เพราะสาวเบลล่าไม่หนีไปไหนอย่างแน่นอน ข้อ 3 เป็นคนที่ค่อนข้างขี้เหงา หลังจากนั้นแฟนคลับก็พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ทั้งว่าดูแบบเป็นคนโสดที่มีความสุขมากๆ เหมือนไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย เน้นผลงาน ใครจะจับคู่ให้กับใคร ก็ตามสบายเพราะสาวเบลล่าเอง เธอก็น่ารักสดใสร่าเริง แฟนคลับบางคนเข้ามาให้กำลังใจสาวเบลล่าและบอกว่าทุกคนมีทั้งข้อดีและข้อเสียของตนเอง ไม่มีใครดีเต็ม 100% หรอกค่ะ 100 คนก็มองเรา 100 แบบ จะทำให้ถูกใจใครทุกคนคงเป็นไปไม่ได้ จงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ ยังไงแฟนคลับก็ยังคงให้กำลังใจและรักเบลล่าเสมอค่ะ